สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้นะครับเฮียจะพาไปลุ้นทองนะครับกับแอปพลิเคชัน Grab นะครับผมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันไปดูกันนะครับขั้นแรกนะครับเปิด Grab ขึ้นมานะครับผมแอปพลิเคชัน Grab นะครับอันนี้คือต้องลงสมาชิกลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เติมเงินไปแล้วนะครับแล้วมีการใช้จ่ายไปแล้วนะฮะตอนนี้เฮียมีอยู่ยอดอยู่188 บาทนะครับแล้วก็มีคะแนนอยู่76คะแนนนะครับหลังจากนั้นฮะเราให้เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะฮะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะฮะพบประสบการณ์ใหม่นะครับตัวนี้นะครับคุณมีสิทธิ์นะครับได้ทองแค่ใช้50แต้มถึงวันที่20กุมภาพันธ์นะครับกดเข้าไปเลยนะฮะตรงนี้นะครับ7วันเนี่ยนะครับผม นะครับ วงล้อแห่งความรักทองคำ1สลึงอาจเป็นของคุณนะครับหมุนล้อวงล้อแรกของขวัญแทนใจเพียงใช้50คะแนนนะครับผมรางวัลใหญ่ทองคำ1สลึงอาจเป็นของคุณนะครับก็ง่ายๆนะเปิดแอปพลิเคชัน Grab นะครับไปที่ Widget นะครับกงล้อแห่งความรักนะเปิดใช้ Grab Reward 50 คะแนนเพื่อรับสิทธิ์หมุน 1 ครั้งสามารถหมุนกี่ครั้งก็ได้ตามที่ต้องการฮะคุณจะได้รับรางวัลทุกครั้งที่หมุนรู้สึกได้แต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึง 20 กุมภาพันธ์นี้หรือจนกว่าของรางวัลจะหมดนะครับรางวัลที่ 1 ก็จะเป็น ทองคำ1สลึงนะครับแล้วก็รางวัลที่ 2 จะเป็นฟรีสินค้า 1 ชิ้นจาก photobook นะครับรางวัลที่ 3 ก็จะเป็น ที่เหลือคุณลองไปอ่านดูแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นส่วนลดนะครับโอเคสุดท้ายก็จะเป็นพวกส่วนลดพวกบัตรกำนัลอะไรนะครับเดี๋ยวเฮียจะเป็นยังไงเดี๋ยวเฮียจะลุ้นให้ดูนะครับให้หมุนเลยนะครับกดสีปุ่มเขียวๆนี้นะครับหมุนเลยนะครับปาบเข้าไป จะเล่นได้ก็คือต้องมีคะแนนนะครับผมนะต้องมีคะแนน50คะแนนนะครับรางวัลออกไปแล้วนี่ 53,676 รางวัลนะครับเอาล่ะเฮียจะได้ทองหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ปามปามปาม <coughs> ป้าบนะฮะยินดีด้วยนะฮะรางวัลของคุณคือแก๊ปหมุนหมุนวงล้อนะครับผม reward ของฉันเดี๋ยวจะไปดูรายละเอียด ของเฮียเลยแล้วกันว่ามีรายละเอียดอะไรนะครับ ไปที่หน้าหลักนะครับคลิกที่ More นะครับเราเลือกไอคอน reward รูปมงกุฎนะครับเราก็ไปดูว่า reward ของเราคืออะไรนะครับก็คืออันรอบนี้เฮียไม่ได้แตะเฮียไม่ได้เขาเรียกอะไรล่ะทองแล้วนะครับแต่ได้เป็นพวก อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ต้องไปดูกันนะครับ Grab Reward ทีหนึ่งนะครับ ให้ระบบ refresh ก่อน โอเคครับ หน้าฟีดไม่พร้อมนะครับ ก็อันนี้ก็จะเฮียก็จะมาบอกนะครับว่า ลุ้นนะครับ ทอง 1 สลึงกันยังไงนะครับผมก็สำหรับใครที่มีคะแนนใน grab นะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะฮะถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ